อ่านี่เป็นกิจกรรมที่เก้าเนาะครูแอนอธิบายในเรื่องของการทำใบงานวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผักสวนครัวนะคะ อ้าวอ้าวอ้าวไม่ร้องไห้นะจ๊ะรับรองครูแอนอธิบายให้ง่ายๆเลยนะจ๊ะเอเอไม่ร้องไห้นะจ๊ะ อ้าวแล้วนั่นจะไปไหนกันล่ะกลับมากลับมาก็บอกแล้วว่าครูแอนอธิบายแบบง่ายๆนะคะรับรองง่ายมากเลยพร้อมยังไปไปกัน เอาก็ไหนว่าพร้อมแล้วไงพอให้มานั่งอยู่หน้าจอหน้าคอมเป็นไงดูสภาพแต่ละคนไม่ได้เรื่องเลย โอ้ยพร้อมยังป่ะเสียเวลาเยอะละป่ะไปกัน กิจกรรมที่เก้านะคะวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผักสวนครัวเนาะ ในเรื่องของใบงานนะคะเราเขาจะให้เราเนี่ยสำรวจครัวเรือนปลูกผักสวนครัวนะคะครัวเรือนทั้งหมด สามถึงห้า ครัวเรือนหรือว่า สามถึงห้า บ้านนั่นเองนะคะโดยรายละเอียดก็คือว่าให้รายละเอียดว่าหัวหน้าครอบครัวชื่ออะไรบ้านเลขที่อะไรประมาณนี้ผักสวนครัวที่เขาปลูกกันมาสักสามชนิดนะคะแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการปลูกผักสวนครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะครูก็ขยายมาให้ชัดๆเนาะว่าครัวเรือนที่หนึ่งหัวหน้าครอบครัวชื่ออะไร บ้านเลขที่หมู่อะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะคะ อ่ะตัวอย่างมาแล้วเห็นไหมคะแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็รายละเอียดเข้าไปก็ไม่เห็นได้ยากเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นผักสวนครัวที่ปลูกกันนะคะ อ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะผักสวนครัวที่ปลูกกันอาจจะเป็นผักชีต้นหอมสะระแหน่นะคะ ต่อไปเป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการปลูกผักสวนครัวนะคะ อ่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะประโยชน์ที่ได้รับจากการปลูกผักสวนครัว ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อผักมาประกอบอาหารแต่นี่เราต้องถามเขานะว่าเขาจะตอบอะไรบ้างนี่เป็นตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างนะคะ ครอบครัวได้รับประทานผักปลอดสารเคมีมีมากก็นำไปขายได้ใช้เป็นที่ส่วนว่างที่ให้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาถ้าเรากรอกทั้งหมดแล้วนะคะก็จะครบในส่วนของหนึ่งครัวเรือนนะคะมีหัวหน้าครอบครัวมีชื่อผักที่เขาปลูกกันนะคะแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการปลูกผักสวนครัวนั่นเอง ต่อไปก็เป็นครัวเรือนที่สองแล้วก็กรอกเหมือนอย่างตอนแรกนั่นเองนะคะ มาแล้วตัวอย่างนะคะครัวเรือนที่สองก็กรอกเหมือนกันเลยแต่ว่านี่เป็นบ้านที่สองเพราะฉะนั้นเจ้าบ้านไม่เหมือนกันแล้วนะชื่อต้องเปลี่ยนนะคะส่วนผักสวนครัวเนี่ยแต่ละบ้านอาจจะปลูกไม่เหมือนกันก็ได้ส่วนประโยชน์ก็อยู่ที่ว่าเขาตอบว่าอะไรเราก็นำตรงนั้นมากรอกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของบ้านที่สามก็อีกบ้านหนึ่งนะ หัวหน้าครัวก็อีกหนึ่งชื่อนะคะ ผักอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ แล้วก็ประโยชน์ก็เราก็ถามเขา แล้วเราเอาตรงนั้นอะมากรอกนะคะ หัวข้อศึกษาดูงานการปลูกผักสวนครัว ช่วงนี้ช่วงโควิดค่ะ งดการศึกษาดูงานนะคะ หัวข้อนี้ไม่ต้องเติมแต่อย่างใดนะคะ ดีใจไหม แต่อุ้ยอย่าเพิ่งดมอย่าดมสิ แต่การเข้าร่วมโครงการปลูกผักสวนครัว หัวข้อที่สามนี่ก็คือว่าเราก็เอามาหนึ่งบ้านนะคะ ที่ที่เราดึงจากหนึ่ง สอง สามตรงนั้นน่ะนะคะ แล้วเราก็มากรอกว่าผักสวนครัวที่เขาปลูกคืออะไร เหตุผลในการเข้าร่วมการปลูกผักสวนครัวในแต่ละบ้านเนี่ยเขามีเหตุผลยังไงนะคะ ก็เอาตรงนั้นมากรอกได้เลยค่ะ หัวข้อที่ สามจุดสาม ในเรื่องของภาพของแปลงผักสวนครัว อ่ะ อันนี้เป็นในเรื่องของภาพแปลงผักสวนครัวนะคะ เราก็ยกตัวอย่างมาหนึ่งบ้านเมื่อกี้ที่พูดว่ากันนะคะ ก็เราก็ไปถ่ายสถานที่จริงอยู่ข้างบ้าน เราก็ไปถ่ายมาเลยเซลฟี่มาซะนะคะ หรือเอาเจ้าของบ้านมาด้วยก็ได้นะคะ เป็นไงคะ นี่ไง ก็เอามาสักหนึ่งภาพถึงสองภาพก็ได้นะคะ พอถ่ายมาแล้วก็ปีนแล้วก็ตัดแปะเข้าใส่เข้าไปในเล่มของงานเลยนะคะ น่าเห็นไหมหัวเราะแล้วละสิเห็นยากเลยบอกแล้วว่า ถ้าตามครูแอนไปครูแอนจะสอนให้แบบง่ายที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้สู้ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ